แล้วเขาก็คือไม่กินอะไรเลยให้กินตับที่ตามปกติเขาชอบกินเขาก็ไม่กิน ตอนแรกอะกินแต่วันต่อมาไม่กินเลยเมื่อวานไม่กินเลย เลยเอามากิน ก็ตับไม่กิน แล้วก็
เลือดอะเยี่ยวออกมาเป็นเลือด
ครับวันนี้วันที่ 16 มิถุนายน 2552 ตอนนี้เราอยู่ 5 แยก Pak Kret นะครับ ซึ่งแจ้งมาว่าได้รับ เรียกว่าพบเห็นสุนัขจรจัดพิการเนื่องจากอุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้ที่เรามาถึงนี่ก็เรียกว่าสภาพ ท้องบวมแข็งนะครับ เนื่องจากว่าปัสสาวะเนี่ยไม่ดีนะครับ มีอาการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะ แต่ก็ยังเรียกว่าโชคดีครับที่กระเพาะปัสสาวะไม่แตก แล้วก็เดี๋ยวเราให้การรักษาในลักษณะที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็ให้คำแนะนำ Today 16 June 29 at Pak Kret นนทบุรี I found this case accident and both paralysis here and have urine but bloody urine because accident นะ This case we have treatment for drug and fluid therapy and also oral drug and for suggestion this case I think about 1,500 case in Bangkok and around Urban here. ตอนนี้เราก็พร้อมให้การรักษาแล้วนะครับ ตามมาครับ
ไม่ได้ดื้อแล้วนะ
ครับสำหรับในเคสนี้นะครับ เราคงให้การรักษาในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของการให้ยาการให้ ทั้งยากินยาฉีดนะครับ แล้วก็ทำแผลเขา และในส่วนของการดูแลก็จำเป็นต้องมีกรงอยู่นะครับ เพราะถ้าเขาไม่อยู่กรงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปัญหาให้คนดูแลไม่จบไม่สิ้นนะครับ ก็ต้องมีกรงอยู่กันอะไรกันสำหรับหมาตัวนี้นะเนี่ยจริง ๆ แล้วคงไม่ได้ดุอะไร แต่ว่าเขาทนเรียกว่าเจ็บมาอะไรมา
จับเขามันเจ็บมันจะกัดแต่กัดกัดเบาๆกัดเรา
ใช่ ท้องช่วงนี้นะครับ ก็จะมีการอักเสบแล้วก็เพาะปัสสาวะอักเสบด้วย จริงๆแล้วการอยู่บนพื้นเรียบอย่างมันอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ว่าควรจะต้องรองด้วยแพมเพิร์สนะครับ ควรจะลองด้วยแพมเพิร์สอีกทีหนึ่ง
ก็ บอก
ไม่ยากหรอกครับ เพราะว่าวิธีการกินยามันง่าย
คือ ต้องป้อนแหละ
ไม่ต้อง